ตั้งใจจะพาเจนมากินเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดผมงงชื่อร้าน ผมอ่านร้านแม่คอเค้ก
ไม่ใช่ค่ะ The Cockle ค่ะ The Cockle
อ๋อ
ร้านแม่เนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
ฮะตรงนี้เหรอแม่
ตรงนู้น
<laughs> ด้วยความหลากหลายเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีแล้วตัววัตถุดิบครับที่นี่ค่อนข้างที่จะสดด้วยนะ
ค่ะ ไม่มีอันไหนติได้อะคือรสชาติอร่อยทุกอันเลยปกติร้านบุฟเฟ่ต์มันเหมือนแบบว่ารสจะกลางๆแต่ว่าอันเนี้ยทำอร่อยเลยเหมือนร้าน
ลอง
à la carte เลย
คอโค่บุฟเฟ่ซีฟู้ด สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมพีนี่แหละครับวันนี้เราอยู่ที่แถวบรรทัดทองครับแถว ซ.จุฬา 16 ตั้งใจจะพาเจนมากินเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดร้านเขาเนี่ยมีซีฟู้ดให้เลือกหลายแบบมากแล้วก็ชอบชื่อร้านมากไม่รู้ว่าผมอ่านถูกอ่านผิดนะชื่อว่าอะไรนะคอเค้ก
คอ เค้ก
ซีฟู้ดใช่ป่ะ
เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านดีกว่าไปเรียกชื่อร้านเขาผิดอ่ะ
คอเค้ก
เออ
บุฟเฟ่ซีฟู้ดไปกันดีกว่าไปฮะ
โอเค
แม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมงงชื่อร้านผมอ่านร้านแม่คอเค้ก
ไม่ใช่ค่ะ The Cockle ค่ะ The Cockle
อ๋อ
Cockle ที่แปลว่าหอยแครงนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
คอโค่บุฟเฟ่ซีฟู้ดร้านแม่เนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
ฮะตรงนี้เหรอแม่
ตรงนู้น
<laughs>
มันย้ายประมาณ3ที่
อ๋อ
ตรงสวนหลวงสแควร์ตรงไปเอ็มพาร์คแล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้ได้ปีกว่า
โอ้ ตรงนี้ปีกว่าแต่แม่เปิดเกี่ยวกับตรงนี้มา10 กว่าปีแล้ว
ๆใช่ค่ะ
ใครที่ดูเทปนี้มาบรรทัดทองหรือจุฬา 16อ่ะลองแวะมาได้นะครับแล้วว่าบุฟเฟ่ของแม่ตอนนี้มีอะไรแนะนำผมไหม
มีค่ะมีบุฟเฟ่ต์มีทั้งหมด6ราคา
แบบ โอ้เขามี6ราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะของกินอ่ะมีให้เลือกเพียบนะครับให้ดูแต่เริ่มต้นเนี่ยเห็นแม่บอกว่าราคาเท่าไหร่นะ
499
เริ่มต้น499นะถือว่าราคาเขาเรียกเกี่ยวกับบุฟเฟ่ซีฟู้ดเนี่ยถือว่า ราคาดีนะเจนะ
เด็กนี่คือกิ๊กใช่ไหมคะ
เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าเด็กไหมครับอันนี้ผมพาเด็กมากินได้ไหม
เด็กคนไหน
เด็กเด็กนี่หมายถึงอายุเหรอ
เด็กอายุ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
เป็นไรอ่ะเธอเป็นไร
อันหนึ่ง คือมีแบบ6ราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกินนะผมให้ดูได้ว่าแบบเยอะมากกี่แผ่นต่อกี่แผ่น
มีหลายราคามีราคาไหนบ้าง
มีเริ่มต้นแต่499เริ่มต้นแต่49จน ตัวเซ็ตฟูลเขาอะจนถึง
2,000
2,000 กว่าบาทเลยเมนูเขาเยอะจริงๆทุกคนเอางี้ระหว่างเนี้ยเดี๋ยวเราไปนั่งกินดีกว่าแล้วก็ให้ดูด้วยว่าแต่ละเมนูมีความน่ากินยังไงบ้างนะฮะเอาไปครับเดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่าว่าบุฟเฟ่เขามีอะไรน่าทานบ้างนะฮะไปฮะ เข้าครับแม่มาออกมาเมนูแรกเจน
เธอ
หอยแมงภู่แต่ชอบคำเตือนร้านนี้บอกก่อนเขาบอกว่ากรณีที่ลูกค้าแบบ
ทำไม
กินแบบอาหารดิบ
อืม
เช่นแบบหอยนางรมทรงเครื่องกุ้งแช่น้ำปลายำปูม้ายำหอยนางรมอะไรพวกนี้ควรทานเท่าที่ร่างกายเราจะรับไหวกินเยอะไปพวกนี้มันจะมีอาการแบบเช่นแบบถ่ายท้องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงแล้วแนะนำให้ทานของสุกดีกว่านะครับมาฮะมาเริ่มดีกว่าเริ่มจากหอยแมงภู่เธอมาเดี๋ยวจะแกะให้แกะให้
อ่ะ เธอแกะหอยให้หน่อย
นี่ทุกคน อ่ะ นี่ นี่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาครับทุกคน
อืม
ดีไหมดีไหมจิ้มซีฟู้ดลอง
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
บางร้านถ้าเกิดแบบมันยังไม่เด็ดเนี่ยมันจะมีความอมหวานเนี่ยแต่ที่นี่ไม่มีอมหวานมันจะมีเผ็ดเปรี้ยวเค็มกำลังดีซึ่งผมว่าเป็นรสชาติซีฟู้ดที่ work แต่อร่อยนะทุกคนผมว่าเขาทำได้ดีนะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่อร่อยครับ อันนี้เป็นเหมือนกุ้งอบวุ้นเส้น
บ๊าบ้าแกะกุ้งให้ด้วย
ไอ้ผม
ไม่เอา
มากันสองคนก็กินกันสองคนสิ
กุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยนะเธอ
ที่นี่คือต้องบอกว่าเขาไม่ได้ใช้แบบสำเร็จรูปที่เขาแกะมาแล้วตามแช่ฟิตอันนี้เขาใช้แบบให้เรามาแกะเองเป็นสดๆเลยนะทุกคน
ต้มยำก็อร่อยค่ะ ก็คือรสชาติแบบว่า
ดีไหมดีไหม
ปรุงมาพอดีอ่ะคือเหมือนกลมกล่อม
ไหนขอดูหน่อยดิ
อืม
รสปรุงมาได้รสชาติพอดีไม่ได้จัดไปแล้วก็ไม่ได้จืดไปนะครับ
ใช่ ไม่มีอันไหนติได้อ่ะคือรสชาติอร่อยทุกอันเลยคือเหมือนแบบว่ากุ้งอบวุ้นเส้นก็อร่อยอันนี้ก็รสชาติแบบ
อันนี้ก็รสชาติดี
ปกติร้านบุฟเฟ่ต์มันเหมือนแบบว่ารสจะกลางๆแต่ว่าอันเนี้ยทำอร่อยเลยเหมือนร้าน
ลอง
à la carte เลย
อันนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่ครับ รสชาติออกมาดี ผัดมาแบบ ดีนะอร่อยนะฮะรสชาติดีฮะเป็นแบบเนื้อปูแล้วทำรสชาติออกมาแบบกลมกล่อมมากนะครับ
คือ ร้านเนี้ยเอาจริงๆแม้เหมาะกับการชวนเพื่อนมากินหลายๆคนเพราะว่าพอมันเป็นบุฟเฟ่ต์มันจะมีหลายอย่าง
นี่กุ้งแช่น้ำปลาครับทุกคน กุ้งแช่น้ำปลาครับทุกคน ลองดูฮะ ของเขาถือว่าสดใช้ได้เลยนะทุกคนคือ
คือจริงๆร้านซีฟู้ดอะสิ่งสำคัญที่สุดที่เจนรู้สึกได้นะก็คือหนึ่งเลยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอันดับแรกเลยถ้าสมมติว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยและอาหารสดก็คือแบบ รอด
นี่ทุกคนหมึกชุบแป้งทอดครับแบบเปล่าๆยังไม่จิ้มนะ
หอยหอย
เอาทอดออกมาได้ดีนะมีความแบบตัวหมึกไม่ได้เหนียวเกินไปแล้วตัวแป้งเนี่ยทอดได้ออกมาได้กรอบดีครับ หมูหอยตัวใหญ่นะครับหอยแครง
มาเดี๋ยวรีวิวหอยให้ อุ้ยหอยตัวใหญ่มาก
ให้เดี๋ยวให้เจนกิน
ชอบอ่ะชอบหอยแบบเนี้ย
จริงๆเราสั่งเขาได้นะแล้วอยากได้หอยแครงแบบ สุกแค่ไหนก็บอกระดับความสุกไป
อร่อยอ่ะ
อันนี้เป็นกุ้งครับทุกคน กุ้งป๊อปกุ้งป๊อปเหมือนกุ้งผัดสะดุ้งน้ำมันนะครับ อร่อยครับ
อุ้ยข้าวผัดน่ากินมาก
นี่ เอาวางด้านนี้วางข้างหน้านี่ทุกคน
โอ้
ข้าวผัดกุ้งครับ วาง
อุ้ยเธอฉันชอบร้านนี้อ่ะ ฉันจะชวนญาติพี่น้องญาติโกโหติกามากิน
เนี่ยหอยที่ต้องแบบแคะๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
เจนชอบกินหอย นี่ครับทุกคน
ร้อนอยู่เลยอ่ะคือใหญ่มาก จิ้มนิดนึงแล้วก็
ชอบกิน
สดมาก ร้อนด้วย
ลองข้าวผัดบ้างนะทุกคนไปดูว่าเขาผัดเป็นไง
เธออร่อย
นานๆพาออกจากบ้านทีก็ไม่คิดจะเป็นอย่างนี้หรอก
เธอมันหอมกระทะ
เธอหอมกระทะเหรอ
ใช่
แต่ฉันหอมเธอ
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้ฉันชอบข้าวผัดอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น
อืม
อันนี้ข้าวผัดต้มยำอันนี้ข้าวผัดธรรมดาอร่อยมากนะแต่นี่เป็นข้าวผัดต้มยำ
โอเค ข้าวผัดต้มยำก็อร่อยแต่ว่าชอบอันนี้มากกว่า
นี่ แต่ชอบปูเนี่ยอร่อย
อันนั้นบากินเลย
อันนี้ครับเป็นหอยแมงภู่
อบชีส
โอ้โห
ชีสยืด
ลองครับ ดีนี่คือแบบรสชาติดีต้องบอกนิดนึงว่าเขามีอาหารให้เลือกเยอะมากๆเยอะมากๆพูดเหมือนกันเลยเยอะมากเยอะมาก
เยอะมากเยอะมากๆ
君の虜になっ
ๆมาครับระหว่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
อุ้ยป๊าม้าขอกินคำสุดท้าย
อันนี้เห็นเป็นบุฟเฟ่ต์นะเลยให้ รอเล่นระหว่างนี้เจนเขาจะเบรกไปก่อนเพราะว่าเขาต้องรอหลายเมนูครับเพราะว่า
รอกินใช่แบบว่าที่นี่มีเมนูเยอะมากแล้วเจนเป็นคนที่แบบกินได้น้อยมากก็เลยแบบว่า <laughs> ขอเก็บทองไว้กิน
อันนี้ครับยำปูม้าสดๆเลยนะ นี่เดี๋ยวดูเจนครับผมให้เขาดูดเลย
ดูดม้า
การกินซีฟู้ดจริงๆอ่ะ <laughs> ดูดปูม้าดิ คือการกินปูม้าเนี่ยมันต้องกินแบบนี่ให้เจนดูด
เมื่อกี้ว่าพักท้อง
เห็นปูม้าไม่ได้
อร่อยปูม้าหวานมันสดอ่ะ เอ๊ะหรือหมายพี่ลุกขึ้นมาล้างมือ
งั้นเดี๋ยวเจนลุกไปล้างมือก่อนได้เพราะเจนลุกล้างมือนะ เอา signature เข้ามาก่อนครับผมอันนี้คือหมึกนี่หมึกผัดน้ำดำนะครับผม อ่ะระหว่างเจกลับมาผมจะลองเมนู signature ของเขาครับ
โอ้
หมึกผัดน้ำดำ อร่อยมันมีความหอมความมันดีครับดีเอายิ้มแข่งกันนิดนึงแล้วนะ
เข้าทุกร่อง
เตรียมทิชชู่เช็ดปาก
อันนี้เป็นหนวดหมึกซอส อะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนหรือเป็นซอสไข่เค็มหรือเปล่าหรือชีส
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะให้ทีมงานมานั่งกินด้วยนะคะเพราะว่ามันเยอะหลายอย่างค่ะถ้ากว่าเราจะรีวิวหมดอ่ะมันก็ค่อนข้าง
ใช่ อันนี้เป็นซอสไข่เค็มครับ เฮ้ยมาลองกินนะอันนี้อร่อยจริงอร่อยนะอันนี้อร่อยนะ ซอสไข่เค็มมันหอมมัน ดีอ่ะดีอ่ะชอบมันกินแล้วแบบ
หยุดไม่ได้
มันหยุดไม่ได้ทุกคนมันกินแล้วมันหยุดไม่ได้นะ
ในเป่าไม่หรอ
นี่ทุกคนเห็นไหม้
โอ ชิ้นใหญ่
อันนี้ก็น่ากินนะทุกคนกุ้งทอดซอสอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ลองกุ้งทอดเกลือนะครับทุกคน เค็มๆหอมๆอร่อยครับทุกคนครับนี่ครับ
ปลาเผาถ้าใครที่แบบควบคุมน้ำหนักอยู่แล้วมาร้านนี้ก็คือมีหลายอย่างเลยนะคือเหมือนแบบว่าของย่างของนึ่ง
นี่ เนื้อขาวๆหอมๆเลย เรากินกันเองอย่างนี้ฮะไปครับ
ร้อนมาก
อันนี้สายลีนสายกินมาได้แล้วอันนี้เป็นกุ้งอบชีสครับแล้วก็มาคู่กันเลยดีกว่าอันนี้เป็นกุ้
อบกระเทียมเหรอ
งกระเทียม
แล้วมันมีแบบกุ้งแบบธรรมดาปะมีใช่ไหม
เห็นไหม ผูมากันแบบ
คือน่ากินมากหลายอย่างมาก
นี่ผมว่าเคลียร์แต่ว่าอย่าลืมว่าเรามีทีมงานหลายคนนะ
ใช่ อันนี้เราไม่ได้กินทิ้งกินขว้างนะคะ ก็คือเดี๋ยวเนี่ยทีมงานก็ช่วยกันกินเนาะเพราะว่ามันเยอะมาก
นี่อันนี้เป็นปลากระพงทอดน้ำปลาครับทุกคน
อุ๊ย เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ว่าคนสั่งเกือบทุกโต๊ะเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องชิมแล้วแหละ
ใช่อันนี้ เอาอะไรก่อนดีเอาชีสก่อนแล้วกัน มีชีสนี่นะฮะ
ส่วนอันนี้ร้อนมากนะคะ มันยังแกะไม่ได้
โอ้โหพอชีสใช่ป่ะมันมีกับมันกุ้งเข้าไปที่หัวด้วยมันทำให้โอ้โหรสชาติมันหอมมากทุกคน อันนี้มีอะไรนะคาเวียร์เหรอ
อ่ะ ใช่ อันนี้คือคาเวียร์ก็คือราคาที่แพงที่สุดของในร้านนี้นะคะ มันก็จะมีเครื่องดื่ม
เป็น
กับคาเวียร์นะคะ ก็คือ
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม
เป็นบุฟเฟ่ต์ใช่
เยี่ยม
เรามาชิมคาเวียร์กันนะคะ ชิม กินคาเวียร์ไม่เป็นนะแต่เค็ม
มันเป็นธรรมดามันเค็มอยู่แล้ว
เอาเหรอ
เขากินกันน้อย
อ้าว กินไวน์ตามไปก่อน
เอาไปต้องกินหน่อย ชีวิตไม่ค่อยได้กินเลย
ผมว่ากุ้งเนี่ยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
เสร็จแล้ว
กุ้งเผานี่แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน
ใช่ มีแกะให้3ตัวพอแล้ว
ขอบคุณมาก นี่ครับทุกคน
อืม
แต่ด้วยความรัก
ใช่กินหัว
อันนี้หอยเชลล์
เชลราดอะไรอ่ะ
กระเทียมปะ หอยเชลล์นึ่งกระเทียมครับ
เออ
นึ่งกระเทียม ไปฮะ
เป็นยังไง
มันจะมีความ หอมอยู่แต่รสชาติยังไม่ได้จัดจ้านใช่แต่นี่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม
หอมเนยจืดๆใช่ ก็ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใส่เข้าไปครับ
แซ่บ
แซ่บหลาย กุ้งเผากุ้งเผา
เขาแกะให้3ตัว
นี่ ปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
ไปเจอพร้อมกันแบบเจาะแล้วก็รีบกลับ
อ๋อเขาใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมไม่ได้เป็นน้ำจิ้มอะไรแบบมันมะม่วงอะไร
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ลองดูครับ กินง่ายๆเนื้อปลาสดครับมีความหวานดีครับเนื้อไม่ได้รุ่ยเละครับ อันนี้ครับนี่คาเวียร์ให้ทุกคนแต่ว่ามันต้องกินแบบเทนิสนะนี่ครับ
นี่ เป็นมี ให้ดูป้าย
โอเคครับแล้ววันนี้เราก็ลากันไปด้วย <laughs> นี่ครับกินคาเวียร์ ไม่ใช่มันคือการกินคาเวียร์
8 โมง โดน โอ้สตาร์ซ็อกเกอร์
นี่ครับหูบุ๋มขอบคุณป่ะ นี่ครับผมเอามาราดเพิ่ม นี่ครับโยน
ไม่เผ็ดหรอ
เผ็ด อร่อยมากๆนี่ครับ
เอาไข่มาแล้วไข่
ไข่เจียวคอนโด
น่ากินมากอันเนี้ย
กดแน่น คือเอาไม่แต่เขาทำออกมาได้ดีไงหมายถึงว่าเนี่ย ความหนาความฟูของตัวไข่ คืออันนี้เป็นกุ้งมังกรสมุนไพรครับ high herb แล้วก็ยังมีนี่มาเซอร์ไพรส์ครับผมแซลมอนซอสทัฟเฟิลครับผม ชิ้นใหญ่ๆครับผม
ไม่เหลือ
นะฮะ อันต่อมามันเต็มปากเต็มคำมาก นี่ครับแซลมอนทัฟเฟิลครับ
กระดาษ
หอม มันสุดยอด นี่ทุกคนเนื้อปูอันนี้แกะมาเรียบร้อยครับผม นี่ครับเนื้อปู รสชาติที่เขาทำวันนี้ผมกินทุกเมนูคือบอกเลยว่าดีเลยอาหารทะเลเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดกับความสดของอาหารนะครับคือร้านนี้ทำออกมาได้ถูกใจผมมากๆนะครับแล้วก็ตัวอาหารที่ทำแต่ละจานออกมารสมือค่อนข้างดีนะครับอยากให้แวะมานะครับ Cockle Seafood บุฟเฟ่ซีฟู้ดเนี่ยจุฬา16บรรทัดทองเปิดตั้งแต่เที่ยงยัน5ทุ่มนะครับทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับใครเห็นเทปนี้แล้วเนี่ยชวนเพื่อนมาเนี่ยมาลองดูครับถ้าใครเคยมากินแล้วคอมเมนต์บอกผมได้ว่าเอ้ยเป็นไงชอบอะไรร้านเขาฝากบอกต่อด้วยนะครับเจ๋งวันนี้ถือว่าถูกใจมากครับไปก่อนนะครับผม
หนู กลับบ้านแล้ว
<laughs> โอเคครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับ